เราก็จะมาทะลุข้ามมิติไปสมัยของกรุงศรีอยุธยานะอ้าวเธอคราวนี้ลองก่อนเอาหยิบสมุดขึ้นมา ลองสอบก่อน ความรู้อันน้อยนิด ลองสอบดูถ้าเราเราทำคะแนนไว้ ก็ใช้ใช้วิธีเดาเยอะๆ เพราะเรายังไม่เรียนบางอย่างใช่ไหมอ้าวไปไปสอบ ทดสอบก่อนเรียน มันต้องลองของกันก่อนต้องลองภูมิก่อนว่าเท่าไหร่มีต้นทุนมาเท่าไหร่ นะ พร้อมยัง ครูไม่อ่านดีไหม หรือไม่ดี แต่ครูก็จะเจ็บคอนะ ครูอ่านดีกว่าแต่อ่านรอบเดียว นะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่านก็ได้ อ้าวพร้อมพร้อมหรือไม่พร้อม วันนี้เอาอย่างรวดเร็ว ยี่สิบข้อให้รู้เรื่องไปเลย ดีไหมดี ดีลองดูลองดู ชีวิตมันไม่ได้อะไรมากมาย ข้อหนึ่งข้อใดไม่ใช่วิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่วิธีการทางประวัติศาสตร์ ครูอ่านรอบเดียวนะแต่สองครั้ง กอไก่การกำหนดหัวข้อขอไข่การตีความหลักฐานคอควายการรวบรวมหลักฐานงองูการเรียนแบบหลักฐาน โจทย์เท่านั้นอ่านสองรอบ ที่เหลืออ่านเอง อ้าวต่อไป เรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อยแล้วนะเวลาเวลาเขียนแล้วก็เงยหน้าขึ้นครูจะได้รู้นะ จะได้ดูว่าเด็กๆเสร็จแล้ว ข้อสองการศึกษาประวัติศาสตร์ให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากที่สุด การศึกษาประวัติศาสตร์ให้ความสำคัญสิ่งใดมากที่สุด กอไก่หลัก ข้อสันนิษฐานขอไข่ข้อเท็จจริงคอควายหลักฐานงองูข้อความ ตั้งใจฟังและตอบทันที ต่อไป ข้อที่สาม ข้อใดคือขั้นตอนสุดท้ายของการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ข้อใดคือขั้นตอนสุดท้ายของการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นกการตีความข้อมูลขอการรวบรวมข้อมูลคการตรวจสอบข้อมูลงการเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล โอ้ยครูเอาอะไรมาสอบก็ไม่รู้ทำไม่ได้ก็เดาเอา ต่อไป ต่อไปข้อที่ สี่ ข้อใดเป็นแหล่งสืบค้นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น พอได้ไหมข้อใดเป็นแหล่งสืบค้นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นกที่ว่าการอำเภอ อำเภอ ขอหอสมุดแห่งชาติ ค ราชบัณฑิตยสถานงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ท้องถิ่น ที่เราอยู่อ่ะอันไหนเราจะไปค้นได้ ต่อไป คิดไวทำไวตัดสินใจ ข้อที่ ห้า หลักฐานที่เกิดร่วมสมัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลักฐานที่เกิดร่วมสมัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือหลักฐานประเภทใด หลักฐานที่มันอยู่ในสมัยที่มันเกิดอะ อย่างเช่น ที่เราไปดูละครดูหนังเรื่องอะไรนะ มีพระแสงดาบคาบค่ายเนี่ย อืมประมาณนั้นนะ ตกอยู่ เก็บเอาไว้นั่นแหละเขาเรียกหลักฐานประเภทใดกชั้นต้นขอชั้นกลางคอชั้นรองงอชั้นท้าย โอ้ชั้นสุดท้ายมีด้วย อ้าวต่อไป ได้ยัง ที่นั่งหน้าตาดีๆนี่ทำได้แล้วใช่ไหม ทำแล้วนะ ต่อไปข้อที่หก ข้อใดเป็นหลักฐานชั้นรอง ตำนานกอไก่ตำนาน ตำนานอะไรดีอะ ตำนานเรื่องตามองไล่อะ เออ หนังสือพิมพ์ รูปถ่ายรูปถ่ายไม่ได้เอามาตัดต่อนะเอารูปถ่ายจริงๆงองูเครื่องมือหินขัด ฟินสโตน อ่าต่อไป ข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่แล้ว เจ็ด อย่าทำให้มันยากทำให้มันง่ายเข้าไว้ ข้อเจ็ดข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร อุ้ยดูเหมือนง่ายเนี่ย ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกบันทึกขอพงศาวดาร คอตำนาน งอแถบวิดิทัศน์ แถบวิดิทัศน์นี่อะไร รู้จักไหม เขาเรียกมันเป็นภาษาอะไร ฮะ อ่า ประมาณแผ่นหนังของนักเรียนนะ ต่อไปข้อเท่าไหร่ ข้อที่เก้าเอ้ยข้อแปด ข้อใดไม่ใช่การตรวจสอบข้อมูลด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่การตรวจสอบข้อมูลด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์จะไม่ใช่เชื่อถือง่ายๆมันต้องมีการพิสูจน์คิดค้น นะ จะต้องมีขั้นตอนกอไก่การตีความข้อมูลขอไข่การเปรียบเทียบข้อมูล คอควายการนำข้อมูลมาเขียนบันทึกงองูให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ข้อมูล ต่อไป อ่านเสร็จปั๊บตอบปุ๊บเลยนะ ต่อไปข้อที่เก้า ข้อใดไม่ใช่คำถามที่ใช้ในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ความเป็นมาของท้องถิ่นก็เช่นหมู่บ้านอำเภออะไรของนักเรียนที่เรียนอยู่อ่ะ หมู่บ้านมีความเป็นมายังไงข้อใดไม่ใช่คำถาม ที่ใช้ใช้ถามนั่นแหละ ก็มีเศรษฐีจำนวนกี่คน ขอมีบุคคล สำคัญเป็นใคร คอมีสถานที่สำคัญใดบ้างงอมีผู้คนตั้งถิ่นฐานมานานเท่าใด อะไรที่มันไม่ควรจะถามมันไม่ใช่ข้อมูล นี่ครูว่าสิบข้อนี้ก็อาการหนักแล้วนะเนี่ยเนาะ เหรอ อ้าวสิบสามเอ้สิบข้อ เหตุใดจึงควรตรวจสอบหลักฐานก่อนนำมาใช้ หลักฐาน ต้องตรวจสอบก่อนอย่างเช่นไปเจอไปเจออะไรกะโหลก ศีรษะมนุษย์ ต้องเอามาตรวจสอบก่อนว่าเป็นยุคไหนสมัยไหนหรือเป็นศีรษะสุนัขกันแน่หรือมนุษย์กันแน่อะไรอย่างนี้นะ เพื่อให้ข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย ขอไข่เพื่อให้ได้ข้อมูลเป็นจริงมากที่สุด คอควายเพื่อคัดเลือกเฉพาะข้อมูลสมัยประวัติศาสตร์งองูเพื่อแสดงว่าได้ค้นคว้าหลักฐานมาด้วยตนเอง เดาอีกแล้ว ต่อไป ข้อสิบ สิบอะไร สิบเอ็ด ข้อใดเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับภาคอีสาน ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่ะ บ้านอันแรกบ้านเชียง ขอไข่พระปฐมเจดีย์คอควายเวียงกุมกาม งองูถ้ำผีแมน อันนี้เป็นแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งนั้นน่ะ มันบ่งบอกได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในบริเวณนั้นแต่ถามว่าอันไหนที่มันเกี่ยวกับภาคอีสาน หืม ต่อไป ให้เดาเอาเนาะ ต่อไปข้อสิบสามข้อใดเป็นลักษณะของหลักฐานชั้นต้น เริ่มจะงงแล้วไอ้หลักฐานนี่มันมีกี่ชั้นกันแน่ ชั้นนอกชั้นกลางชั้นในอะไรก็ไม่รู้ เออมีชั้นในไหม อ้าวไม่มีชั้นในได้ยังไงมาได้ยังไงใครไม่มีชั้นใน ไม่ใช่เด็กทารกนะไม่มีชั้นใน อ่ะตอบข้ออะไร หลักฐานชั้นต้นกอไก่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรขอไข่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นคอควายถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ งองู เกิดในสมัยเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ๋ออันนี้ข้อสิบสามทำข้อสิบสามไปก่อนเดี๋ยวข้อสิบสองมา น้องจ๋าไม่ต้องลบ อ๋อเราตอบแล้วเหรอ แล้วหลอกให้ครูอ่าน เดี๋ยวครูจะไปข้อสิบสอง โอ้กำลังจะไปพอดี เปล่าคุณครูตาลาย อ่ะเอาข้อสิบสามทำไปเลยนะข้ามไปก่อนนะคะ ต่อไปคุณครูกลับไปข้อสิบสองก็ได้ อืม ไม่เห็นแปลกเลยนะ เวลาขับรถยังเลี้ยวกลับได้เลยใช่ป่ะ ถ้าเลี้ยวไม่เป็น เลี้ยวเป็นเห็นไหมเอาตอบตอบ พอเลี้ยวกลับไม่อ่านไม่ถูกแล้วครูไม่อ่านให้ฟังแล้ว แสดงว่าข้อนี้ถูกละเลย ได้ยัง ตอบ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  ก็เรียงข้อไว้ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ใส่มันถูกครูขึ้นอะไรนักเรียนก็ทำข้อนั้น ต่อไปข้ออะไรทีนี้ อ่าข้อสิบสามไม่ดูแล้วนะหรือเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไหมเอาข้อสิบสามไปดูอีกหน่อยหนึ่งเผื่อว่าเผื่อว่ามีคนสงสัยใช่ไหมข้อสิบสามนี้นะคะ อ่าข้อใดเป็นหลักฐานชั้นต้นมัวแต่ชั้นนอกชั้นในอยู่ลืมข้อสิบสองเลย ตอบยังตอบแล้วต่อไป ข้อ สิบอะไร สิบสี่อ้าวช่วยกันหน่อยสิถ้าต้องการทราบอาชีพของคนในท้องถิ่นในอดีต อาชีพรู้จักอาชีพไหมคนในท้องถิ่นในอดีตคนบ้านเราสมัยก่อนนะควรสืบค้นจากหลักฐานข้อใด กอไก่จดหมายเหตุขอไข่ทะเบียนบ้านคอควายโบราณสถานงองูเครื่องมือเครื่องใช้ คำว่าอาชีพมันน่าจะเกี่ยวกับอะไร หืม เออทำนาดูจากอะไรว่าเราทำนา มีคนเขียนไว้เหรอ หรือในทะเบียนบ้านบอกว่าอาชีพทำนา หรือมีอะไร หรือมีอะไรมีคันนาอยู่ที่บ้าน ใช่ไหม อ้าว ตอบ ต่อไปข้อสิบห้า อ่า เพราะเหตุใดตำนานในท้องถิ่นตำนานนะตำนานตามองไล่ที่จำได้เรื่องเดียวเลย ตำนานเพราะเหตุใดตำนานในท้องถิ่นจึงจัดเป็นหลักฐานชั้นรอง ทำไมมันไม่ใช่ชั้นต้นทำไมมันเป็นชั้นรองก็ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือ ขอไข่เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาคอควายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเลย งองูเป็นเรื่องที่เกิดก่อนในสมัยประวัติศาสตร์ สิบห้าข้อ อ่ะสิบห้าข้อ ที่เหลือห้าข้อเขียนไว้แล้วใช่ไหม เอาเก็บไว้เดี๋ยวเรามาต่อนะเก็บไว้ไม่ต้องไปขีดไปขูดไปใส่ไข่ใส่อะไรไว้ไม่ต้องใส่ นะ ไม่ใช่ผัดไทยใส่ไข่ อ้าว สิบห้าข้อถูกไหมอ้าวถูกนะถูกทั้งหมดเลยเหรอ อ้าวข้อนี้ตอบแล้วนะอ้าวข้อหนึ่งตรวจเองตรวจเองเราเป็นบุคคลที่ น่าไว้ใจเชื่อถือได้ไว้ใจได้ เราต้องไว้ใจตัวเราเองไม่แปลกเราแค่ทดสอบก่อนเรียน ข้อนี้ข้อหนึ่งตอบแล้วนะถ้าใครช้าก็จะตรวจผิด ครูอยากดูแค่คะแนนเท่านั้นว่าเด็กๆได้เท่าไหร่ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันถูกไหมคะถูกไหม นะเรายังไม่ต้องการเราต้องการว่าเราจะได้สักกี่คะแนนเท่านั้นข้อหนึ่ง